ประกอบพัดลมค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมคลิปเดี๋ยววิไลจะไปประกอบอีกสองตัวจ้า คลิปงานบ้านนะจ้าทุกคน ล้างพัดลมแล้วก็ล้างหน้าบ้านไปเลยเลยจ้า ในๆก็ล้างแล้ว ล้างฝุ่นของเราไปด้วยเลยจ้าหน้าบ้านของเรา
สามจ้า ขัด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 
ประกอบพัดลม ประกอบพัดลม
ขัดทีละตัวจ้าตัวที่หนึ่งผ่านไป ขัดตัวที่สอง
ประกอบพัดลมคลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวเลยนะเพื่อนๆอากาศร้อน มาทำความสะอาด ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆขอบคุณจ้าที่รับชมคลิปคลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะ
ขัดก่อนจ้าแล้วก็ล้างเนาะ ตัวที่ ขัดก่อนจ้าแล้วก็ล้างเนาะ ตัวที่ ขัดทีละตัวจ้าตัวที่หนึ่งผ่านไป ขัดตัวที่สอง
คลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวเลยนะเพื่อนๆอากาศร้อน มาทำความสะอาด ล้างพัดลมแล้วก็ล้างหน้าบ้านไปเลยเลยจ้า ในๆก็ล้างแล้ว ล้างฝุ่นของเราไปด้วยเลยจ้าหน้าบ้านของเรา ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆขอบคุณจ้าที่รับชมคลิปคลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมคลิปเดี๋ยววิไลจะไปประกอบอีกสองตัวจ้า คลิปงานบ้านนะจ้าทุกคน
ขัดก่อนจ้าแล้วก็ล้างเนาะ ตัวที่
ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป คลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ
ออกพี่น้องทำความสะอาดจักหน่อยเนาะ ใช้ทุกวันเลยล้างแฟนก่อนพี่น้องล้างแฟนก่อนเด้อ งานบ้านจ้าเพื่อนๆคอนเทนต์อยู่รอบตัว คลิปเรา
ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป คลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ
ตั้งไว้ก่อนจ้า ล้างหน้าบ้านจ้าทุกคน ตามจ้า คัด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  เลี้ยงไว้ดีก่อนนะจ๊ะ ล้างทีละตัวจ้า คลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวแล้วนะเพื่อนๆ อากาศร้อน มาทำความสะอาด
ต้มกันจ้าห้าล้างแล้วจ้าทุกคน ล้างแล้วก็มาประกอบกันนะจ๊ะ ล้างพัดลมแล้วก็ล้างหน้าบ้านไปด้วยเลยจ้า ในๆก็ล้างแล้ว ล้างฝุ่นของเราไปด้วยเลยจ้า หน้าบ้านของเฮา
ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป คลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ
งานบ้านจ้าเพื่อนๆ งานบ้าน ทำความสะอาดไปด้วยเลยนะจ๊ะ
คลิป
วางโทรศัพท์มาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องมาล้างแฟนล้างพัดลมจ้า
ล้างฝุ่น
คลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวแล้วนะเพื่อนๆอากาศร้อน มาทำความสะอาด เลี้ยงไว้ดีก่อนนะจ้า ล้างทีละตัวจ้า คลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวแล้วนะเพื่อนๆอากาศร้อน มาทำความสะอาด คลิปต้นฉบับลงไปเลยจ้า มื้อนี้อากาศบ่หนาวแล้วนะเพื่อนๆอากาศร้อน มาทำความสะอาด วางโทรศัพท์มาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องมาล้างแฟนล้างพัดลมจ้า
ล้างฝุ่น
วางโทรศัพท์มาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องมาล้างแฟนล้างพัดลมจ้า
ล้างฝุ่น
ตามจ้า ขัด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  ขัดก่อนจ้าแล้วก็ล้างเนาะ ตัวที่
ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป คลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ
ตามจ้า ขัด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  ออกพี่น้องทำความสะอาดจักหน่อยเนาะ ใช้ทุกวันเลยล้างแฟนก่อนพี่น้องล้างแฟนก่อนเด้อ
ประกอบแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป คลิปล้างพัดลมจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ
วางโทรศัพท์มาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องมาล้างแฟนล้างพัดลมจ้า ล้างฝุ่น
ล้างพัดลมแล้วก็ล้างหน้าบ้านไปด้วยเลยจ้า ในๆก็ล้างแล้ว ล้างฝุ่นของเราไปด้วยเลยจ้าหน้าบ้านของเรา
ออกพี่น้องทำความสะอาดจักหน่อยเนาะ ใช้ทุกวันเลยล้างแฟนก่อนพี่น้องล้างแฟนกันเด้อ วางโทร